สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องพิมพ์เสน Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแนะนำห้ามังฮวาที่พระเอกเทพตอนหลังกากตอนแรก และตบพวกเกรียนหัวกระเดิกเรียงตัวกัน เราไปชอบชมกันครับ เรื่องแรกนะครับ Hoarding in the Hell ตัวเอกของเราชื่อคังฮยอนมู อาชีพของเขาเนี่ยเก็บซาก monster เก็บกู้ซาก monster เก็บกู้ซาก monster ไปทำอะไร เก็บกู้ซาก monster ส่งเข้าบริษัทที่เขาทำงานอยู่ แล้วเขาก็ได้เงินส่วนต่างๆ กลับเข้าตัวเขา แต่เงินมันไม่มากพอ แล้วอาชีพหลัก อาชีพที่เขาใฝ่ฝันเนี่ย เขาอยากเป็น hunter เพื่อที่จะหาเงิน จุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนหนึ่งคือหิน หินที่เขาได้รับจากพ่อของเขาเนี่ย มันดันพาเขาไปใน dungeon ประหลาด ที่เขาต้องเคลียร์ dungeon ให้ได้ แต่จะมีจุดว่าถ้าเขาโดนมอนฆ่า เขาจะไม่มีวันตาย เขาจะเกิดใหม่เรื่อยๆ เกิดใหม่ทรมานอยู่ในนั้น จนกว่าเขาจะเคลียร์ได้ เขาจะเคลียร์ได้ไหม เขาจะออกมาได้ไหม เราไปติดตามต่อกันที่ Hoarding in the Hell นะครับ เรื่องที่สองนะครับ Heavenly Demon Instructor ตัวเอกของเราชื่อว่าปาร์คฮยอนซู เขาเป็น hunter สาย support นะครับ ได้สูญเสียพ่อแม่ไปในภัยพิบัติ แต่ยังโชคดีที่ยังเหลือน้องชายเพียงคนเดียวที่รอดมาได้ แต่ไม่ได้สตินะครับ พระเอกเราเลยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องน้องชายของเขา แล้วปกป้องตัวเขาเอง เพราะว่าตัวของพระเอกเราอะเป็น support ที่ทุกคนดูถูก จนเขาพยายามที่จะฆ่าตัวตาย แต่มีจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหนึ่งเขาได้พบกับปรมาจารย์มูลิม ที่เขาเป็นหนึ่งในยุทธภพเลย เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวใช้พลังพลังภายในเหมือนหนังจีนแหละถ้าคนที่ชอบแบบหนังจีนพลังภายในผมว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์นะครับ ก็จากที่เขาเป็นสาย support เขาเลยต้องเปลี่ยนตัวเองจากสาย support เป็น carry ให้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามเรื่องนี้ Heavenly Demon Instructor นะครับ เรื่องที่สามนะครับ Bowblade Spirit เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องย่อกันเลยนะครับ ธนูเป็นอาวุธที่สามารถกำหนดชีวิตของเป้าหมายได้ แม้จะอยู่เหนือระดับสายตา ธนูนั้นรวดเร็วกว่าอสนีบาตรุนแรงกว่าฟ้าคำรน และแหลมคมกว่าเขี้ยวพญานาค จะมีอาวุธอะไรน่ากลัวไปกว่าอาวุธที่มองไม่เห็นและกำลังหมายเอาชีวิตของท่าน เด็กหนุ่มผู้หนึ่งได้ฝึกฝนกับปู่ของเขา เพื่อที่จะเป็นผู้ที่แผงสอนที่เก่งที่สุดในโลก เขาต้องออกเดินทางไปฝึกฝนทั่วโลกในโลกกว้าง และเขาจะสามารถเป็นผู้ที่แผงสอนที่เก่งที่สุดได้ไหม ติดตามนะครับ Bowblade Spirit เรื่องนี้จะเป็นแนวมังฮวาย้อนยุค ใช้ธนูส่วนมากจะเป็นธนูมากกว่า และที่สำคัญเรื่องนี้ปวดตับมากครับ ระวังตับไว้เลย เจอกัน เรื่องที่สี่นะครับ Overgear เจ้าแห่งยุทธภัณฑ์ ในเรื่องย่อเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเกมออนไลน์เสมือนจริงที่มีชื่อว่า ซอโตอาโตออนไลน์ อ๋อไม่ใช่ครับ ผิดเรื่อง Satisfy นะครับ เกมเกมเนี้ยถูกพัฒนาขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิของโลก ชื่อว่าลิมซอนโฮ และในตอนแรกเริ่มอ่ะ ตัวเอกของเราจะมีลักษณะนิสัยที่ห่วยแตก ทั้งความงก เห็นแก่ตัว เอาแต่สาปแช่งผู้อื่น สาปแช่งโชคชะตา อ่อนไหว ไม่สู้คน สารพัดสารเพนิสัยที่ชวนเห็นแล้วแบบ นี่ตัวเอกเหรอวะ แต่พอไปเรื่อยๆ การพัฒนาของตัวละครอ่ะ ผมว่ามันเห็นได้ชัดเลย ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวเอกแบบเนี้ย มันให้เห็นว่าโชคชะตาของเราอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะสร้างมันขึ้นมา กว่าเราจะสร้างขึ้นมาได้เราต้องผ่านอะไรมาเยอะ และเพจของเรื่องเนี้ยตอบโจทย์มากครับ ถ้าใครยังไม่ได้อ่านตามอ่านต่อได้ได้เลย Overgear เจ้าแห่งยุทธภัณฑ์ เรื่องที่ห้านะครับ The Newbie is Too Strong ในเรื่องย่อเพจเราเติบโตมาโดยไม่มีพ่อแม่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วเขารักสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยมาก แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาได้ยินว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยกำลังจะต้องปิดตัวลงในสามปี กำลังจะต้องปิดตัวภายในสามปี ในขณะที่เขาหาเงินมาบริจาคให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตลอด แต่เขาได้รู้ว่าเงินที่เขาหาเนี่ยมันไม่พอต่อการบริจาค เขาเลยหาวิธีหาเงินเพิ่ม เพจเราได้รับการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์ และเขาเห็นวิดีโอตัวเองกำลังปีนหอคอย และเป็น บี เจ บี เจ ก็คือการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เรียกคล้ายๆกัน เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เพราะว่าเจ็ดปีที่แล้วอ่ะมันมีหอคอยปรากฏขึ้นมา แล้วสุ่มคนเข้าไปในหอคอยนั้น ถ้าหากคุณสามารถปีนหอคอยจะถึงจุดสุดยอดได้ คุณจะเป็นผู้อเวกครับ ผู้เวกจะสามารถหาเงินตามที่เวกตั้งเป้าได้ แล้วลองคิดดูว่า นิวบี้ที่เห็นตัวเองในเจ็ดปีก่อน แล้วรู้เส้นทางทุกอย่าง จะเก่งขนาดไหน ติดตามชม The Newbie is Too Strong นะครับ ถ้าใครชอบมังฮวาที่ผมแนะนำไป สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ และความรู้สึกที่ตัวเองได้นะ ถ้าใครอยากให้ผมทำมังฮวาแนะนำแนวไหนอีก สามารถคอมเมนต์บอกได้เหมือนกัน ก็วันนี้เราน่าจะลาไปก่อน ลอยนวลนะ